สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะพบกับคุณครูพี่วิวนะคะในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูก็จะมาทำการเก็บคะแนนเนาะแต่ก่อนที่เราจะมาเก็บคะแนนนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนกันก่อนนะคะในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ของนาฏศิลป์นะคะแต่จะเป็นในส่วนของนาฏยศัพท์เบื้องต้นสำหรับนักเรียนเนาะอ่ะไม่รอช้ากันนะคะท่าที่หนึ่งค่ะจีบนาฏยศัพท์นะคะพื้นฐานเลยสำหรับการรำไทยก็จะมีจีบมีวงเนาะแต่ว่ามันก็จะมีหลากหลายไปอีกนะคะหลายรูปแบบแต่ในที่นี้นะเราก็เรียนรู้กันในส่วนของพื้นฐานก่อนนะคะจีบมีอะไรบ้างมีจีบคว่ำ จีบคว่ำนะคะ ปลายนิ้วสามนิ้วแยกออกจากกันนิ้วชี้จิ้มลงพื้นชี้ลงต่ำด้านล่างคือจีบคว่ำนะคะต่อไปจีบหงายปลายนิ้วชี้ชี้ขึ้น นิ้วทั้งสามนิ้วกางออกฉีกออกเหมือนเดิมนะคะอ่านี่มันนี่จะเป็นในรูปแบบของการจีบ จิ้มลงจีบคว่ำ
这一次
จิ้มขึ้นจีบหงาย
我真的睡着了。
เลื่อนมาอยู่ด้านข้างเป็นจีบปรกข้าง เลื่อนมาอยู่ด้านหน้าเป็นจีบปรกหน้า แทงไปข้างหลัง ส่งหลังแบบนี้ เป็นจีบส่งหลังนะคะอ่าในส่วนของจีบจะมีจีบคว่ำจีบหงายจีบปรกข้างจีบปรกหน้า จีบส่งหลังนะคะ อ่าต่อไปในส่วนของนาฏยศัพท์ส่วนมือเช่นเดียวกันก็จะเป็นวงมีจีบแล้วก็จะมีวงวงมีวงบนนักเรียนสามารถนำปลายนิ้วทั้งสี่นิ้วนะคะแตะที่คิ้ว แล้วดันออกไป ให้แขนของเราเป็นเส้นโค้งนะคะเราจะเรียกว่าวงบนลดต่ำลงมาอยู่ระดับไหล่เรียกว่าวงกลาง วงบน จิ้มออกไปเลย วงบน เลื่อนลงมานิดนึงปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่เรียกว่าวงกลางนะคะ ย้ายมาตรง สะดือตรงนี้นะคะตรงชายพกเรียกว่าวงล่าง ดันมาข้างหน้า แบบนี้ เรียกว่าวงหน้านะลูกอ่าโอเคค่ะนาฏยศัพท์ส่วนมือก็จะมีจีบมีวงนะคะเดี๋ยวเราทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งจีบคว่ำ จีบหงายจีบปรกข้างจีบปรกหน้าจีบชายพกจีบส่งหลัง วงบน วงกลาง วงล่าง วงหน้านะคะอ่านี่คือพื้นฐานเนาะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูจะเก็บคะแนนโดยการ ให้นักเรียนนำจีบหนึ่งจีบมาผสมกับวงหนึ่งวงนะคะ แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูนะคะเช่น คุณครูใช้ จีบปกข้าง กับวงล่างแบบนี้นะคะ อ่า เป็นการผสมผสานกันระหว่าง จีบและวงนะคะ คุณครูจะส่งคุณครูท่านี้เนาะ อ่านักเรียนมีท่าอะไรนะคะนักเรียนสามารถทำได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเก็บคะแนนหลังจากคลิปวิดีโอนี้นะคะและนักเรียนก็ส่งงานของคุณครูเหมือนเดิมนะคะในรายกลุ่มรายวิชาศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ป หนึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสวัสดีค่ะ